ของคุณแม่เจริญประนอมเป็นครั้งสุดท้ายเป็นเวลา1 นาทีขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับขอบพระคุณครับเชิญนั่งครับ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมประธานในพิธีได้กรุณาบำเพ็ญกุศลทอดผ้าบังสุกุลและเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสเป็นลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสุวัฒนพัฒนาภรณ์เจ้าคณะตำบลสระขวัญเขต1เจ้าอาวาสวัดแก่งสีเสียด เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลและเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์เป็นลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัฏฐิตวานิรุจันเตสังอุปัสสโมสุโข
อยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้าง นี่อยู่ด้านนี้อยู่ด้านหลัง เข้ามาแล้วหันหลังให้กล้องครับ
ติตังติตินะ
เพื่อท่าน ประธานฝ่ายฆราวาสและประธานสงฆ์ได้จุดไฟประชุมเพลิงสลายร่างของคุณแม่เจริญประนอมหลังจากนั้นขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระที่ทางเจ้าภาพได้กราบนิมนต์มาบำเพ็ญกุศลสวดมาติกาบังสุกุลได้เมตตาธรรมขึ้นวางดอกไม้จันทร์เพื่อเป็นการประชุมเพลิงสลายร่างของคุณแม่เจริญประนอมเป็นครั้งสุดท้ายและขอเรียนเชิญตัวแทนท่านผู้มีเกียรติที่ทางเจ้าภาพได้เรียนเชิญมาบำเพ็ญกุศล ทอดผ้าบังสุกุลขึ้นบันไดทางด้านซ้ายมือและทางด้านฝั่งทางทิศใต้ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ลงท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งที่ทุกท่านได้เสียสละเวลาเดินทางมาร่วมสิ่งบกพร่องใดๆนะครับทางเจ้าภาพนะครับที่มีคุณพ่อวัฒนประนอมนะครับตลอดทั้ง ผู้เป็นบุตรชายทั้ง5คนนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยต่อทุกท่านในณที่นี้ด้วย หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะให้ทางครอบครัวประนอม ได้มีโอกาสได้ไปขอบคุณตอบแทน ท่านผู้มีเกียรตินะครับก็ขออย่าได้เกรงใจนะครับเมื่อมีการงานสิ่งใดที่จะให้ ทางครอบครัวลูกหลานถึงแม้ว่าคุณแม่เจริญประนอมจะจากพวกเราไปแต่ก็ยังเหลือผู้เป็น คู่ชีวิตนะครับก็คือคุณพ่อรัตนประนอมตลอดทั้งผู้เป็นลูกๆทั้ง5คนนะครับที่ที่จะ ไปตอบแทนบุญคุณของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ขออย่าได้เกรงใจนะครับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับพระท่านพานิชเทียนทอง นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้วเขต1ท่านนายกธวัชชัยทองทัพท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระขวัญนะครับท่านกำนันอภิเดชทานไทยตลอดทั้งท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ตำบลสระแก้วนะครับที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาร่วมประชุมเพลิงสลายร่างของคุณแม่เจริญประนอมในวันนี้ขอบคุณท่านสจเมธัชทองทัพสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ตลอดทั้งตัวแทนท่านผู้มีเกียรติที่ขึ้นทอดผ้าจำนวน21รายในวันนี้ทางครอบครัวประนอมขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ร่างกาย
ขอบคุณครับ
ของลูกอ้วน ลูกอ้วนยากมาก
ยืนมาคนเดินมาก็บังหมดแล้ว
พระมนต์ที่บ้านนะครับช่วงนี้ช่วงเช้าเก็บอัฐิหลังจากนั้นจะได้ถวายพระทหารเช้าแด่พระคุณเจ้านะครับขอประชาสัมพันธ์แจ้งในการบำเพ็ญกุศลเช้าถวายพระทหารเช้านะครับขอประชาสัมพันธ์เรียนเชิญท่านที่ไม่ติดภารกิจนะครับขอเรียนเชิญไปร่วมบำเพ็ญกุศลร่วมกับคณะเจ้าภาพเป็นวาระสุดท้ายของ
ยกขาออกเฮ้ยเวลา
ไม่ ไหว
หลายคนเต็มที่แล้ว
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัม สาวติสาเทวาสะธรรมนุวัสสาเวสุสาวกิสานังเทวานังสาทังสุตวายามาเทวาสาธรรมนุสาเวสุยามานังเทวานังสาทังสุตวาเทวานังสาทังสุตวานิมมานรติเทวาสาธรรมนุวัสสาเวมนุวัสสาเวสวงปรนิมิตวสวัตติวะติตังอาปติวัติยังสัมมเนนวะพระมณินวะเทเวนวะมาเรนวะพระมุนาวะเกนะจิวะโลกาจโยวิปโยตปะจโยอาติปะจโยนาติปะจโยวิ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัญจันตระ ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวันตุสัพ กรังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต ช่วงเย็นนี้ เวลา 18 นาฬิกา หรือ 6 โมงแลง จะมี
ไปพาแม่ไปบ้านก่อน
อ้าว โอ้โหครับครับครับ
แข็งแรงแข็งแรง
โอ้ยยังแข็งแรงนะ
สวัสดีครับสบายดีป่ะเจ้าบุญ ไปอยู่กับหมอทุกวันสิแข็งแห้งขึ้น
มีรองเท้า เป็นของใหม่ใช่ไหม อ๋อถ้าใหม่นี่เขาจะไปบริจาค เขานะ ที่เขียนว่าใหม่นะเขาจะไปบริจาค
โอเคพร้อม1 2 3ครับ อ่ะทีมนี้รักกันครับโอเคครับ นานๆเจอกันทีครับ
ทั้งเลยนะไม่ไปแดกเหล้า ไม่ไปแดกเหล้า ไปนะ บอกให้เลยไปดิ
นี่แหละคือบรรยากาศ
มันก็พูดอย่างนี้เมื่อกี้เราก็อยากรู้แต่เสือกไม่เล่า
เออ
มาครับโอเค ไหนนอนนี่ โอ้ยมองยาก โอเคครับเอารัวเลยรัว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  ครับรัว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  โอเค เอาเรียบร้อย
ถ้ามีใครมีอะไรมีอะไรพระเจ้าวงแตกบึ้มเลยกันนี่
คุยไปคุยกันก่อนที่บ้านแล้วค่อย
ไม่ถ้าเขาไปบ้านนะ
ไป
อ่ะรูปหนึ่งรูปหนึ่ง โอเค ครับ อีกครั้งหนึ่ง
ไงวันนี้ไปส่งลูกแล้วก็มานี่
ไปอยู่คนเดียว แล้วเดี๋ยวไปคุยกันเข้าใจอยู่ว่ามันก็ต่างกัน
เดินทางปลอดภัย
นะคะ
แบกเอาไว้หรอกครับ ใจพูดด้วย
ได้ขนมได้ขนม
แค่บนบ้านเราก็เป็นลมอยู่แล้ว
ไม่ได้เจ็บแต่ละงานนี่เนาะ
คือถ้าเป็นแขกอ่ะมันไม่มีปัญหา
ใช่มันหลบได้
ดูอย่างผม
เป็นเจ้าภาพมันไปไหนไม่ได้
แต่ละวันเนี่ยวิ่งอยู่คนเดียว
มันไปไหนไม่ได้เลย ดูญาติพี่น้องส่งญาติพี่น้องกลับให้หมด
เข้าบ้านนะ
ได้เดี๋ยวตามไปบ้าน
วันนี้ไม่ต้องรีบ
รถจอดบ้าน
เข้าบ้าน สบาย
ตาก็สงสารคนกลางล่ำเลยวะ
เอาเลยเร็ว
ที่ไปนั่นเขาเขียนรถเพื่อนนั่นโต๊ะ
ไปมาแรง6 โมงเย็นของสายยาสาวมาวัด
คืนนี้เรายังมีนัดกันอีก4 ทุ่ม
นั่งกันร่วมเพื่อนได้เอา
หนัง
ข้าวมากินก๋วยเตี๋ยว เพราะฉัน
เดี๋ยวให้สุภาชัยขี่มาครับอีกรอบนึง ไป